สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนนะจ้ามันก็สิมา ปิ้งปลาดุกพี่น้องนี่ก็ หอมแดงกับผักเพชรพี่น้องเอามาย่างกระเทียมจ้า กับปลาดุกเฮาสิทำการ ปิ้งป่นเลยพี่น้องหรือป่นแห้งพี่น้อง นี่ยังย่างอยู่ด้วยจ้า ตอนนี้ก็ยังทำการย่างอยู่รอให้มันสุกเลยพี่น้องเลย
อุ้ยลมอากาศดีขนาด
ลม เมื่อนี้ลมนะพี่น้องเด้ออากาศดีสังเกตบนกอหน่อไม้เฮา ลมวอยวอย
ซับหน่อไม้มาต้มบ่
โอ้ยหน่อไม้สองสามหน่ออยู่สิไปซับโถน ไปเบิ่งหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้พะกาก้อนน้อยๆนี่กาออกลูกแท้ออกลูกว่า
ไม่ยอดเลยพี่น้อง เต็มกอเลย
โอ้นสบายดีพี่น้องนี่
สบายดีพี่น้อง
เบิ่งทองกับพอทอง
ท้องพอท้อง
จักหน่อแล้วโอนปกมา
โอ้เลย นอนเลย
สองหน่อ ที่เกิดไปแล้วค่ะสามหน่อแล้วพี่น้องที่ยาวขึ้นเหี่ยวไปค่ะ
อันนี้ทำไม
ขึ้นเหี่ยวไปสามหน่อแล้ว ปลูกใหม่อีกสามหน่อเนาะอ้น
มันก็สิแตกอีกนะมองแตกเหือบเลย
บ่แต่เหือบบ่ฮะเลย
แตกเหือบมันเลย
สี่หน่อ สี่หน่อเป็นลำเป็นลำจ้ะ
เสียดายปลูกน้อยเนาะ
เป็นลำสี่หน่อสิเกิดป่งอยู่สี่หน่อพี่น้องหน่อไม้เพิ่น เฮาบ่กินปีนี้ปีหน้าปีฮื้อผู้จะกินมันจึง
มันกอใหญ่ๆกันละโอนเนาะ
กอใหญ่ๆซะก่อน เบิ่งอ้อยเพิ่นกา
แย่งจะมาไม้นี่
พี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งอันลำอ้อยกา ใหญ่กว่าแขนน้องลุงพี่น้องเลยใหญ่
หวานได้ หวานเลย
ทั้งใหญ่ทั้งอันนั้นกำลังแตกหน่ออยู่
ใช่ก็น่าหมัดโฮมเขาจำไว้เนาะ
อืม
หมัดก็บ่ได้ดอกฮะ
หาแนวข้ามเอา หาแนวข้ามเอา
มันสิหวานอยู่นี่ลำบักใหญ่บักใหญ่
มันบ่หวานยามพ้นอ้อยยามพ้นมันบ่หวานดอกหวานอยู่มันสิ
ตัดขายก็ลำสองพันเลยโอนเลย
บ่ ได้อยู่ดอกลำใหญ่แบบนี้ค่ะ เจติมแล้ว
ลำสองพัน
หันเจติมเราซื้อลำน้อยๆทางน้อยๆกว่าหมู่ทางกลางนั่นแหละ เราซื้อมัดหนึ่งสามสิบพันทาง
ลำ
ได้บ่สิบลำบ่ฮอดซ้ำ
เขาขายเป็นลำเด้เป็นเขาปั่นน้ำอ้อยนี่เขาก็ตัดไปขายให้เขา
เออ ฮอดบ่สิบลำ
หาลำก็สิบพันละ
สิบลำกับสามพันบ่ สิบลำกับสามพันพี่น้อง
เออ ลำสองพันเนาะ
จะว่า ปลูกหน่อไม้ก็แตกหน่อออกลูกหลายพี่น้อง
ปลูกยังก็ขึ้นได้คือดินอะไรนี่ดินใหม่เนาะ
อ้อยก็งามไม่อ้อยจะลำใหญ่ๆ
โอ้ยก็สัตว์ขึ้นสัตว์ขึ้นนี่นะ
กล้วยออกปีเด้อพี่น้องเด้อนี่ดิ
บ่ผ่าก็งามบ่งาม
กล้วยออกปีแล้ว พวกข้ากะแตกกองามขนาด
สองแบบก่อนเด้อ
ก็มักนี่ค่ะบ่ยึกบ่ยืดบ่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยหลังจากตัด
ตัดยอดมันพอบ่ขึ้นเลย
แล้ว บ่ขึ้นเลยแบบคือ
เอฟซีแล้วบ่บอกให้ตัดนะ
เออ
ไอ้ว่าจะมันสีอัน เนี่ยก็มันสีสูงโพดว่ะ ก็เลยสั่งกันหน้าตัดตัดแล้วพอบ่ขึ้นเลยบัด บ่ตัดก็ดีได้เนาะ
บ่มันสิงามเสาไผ่นี่ตัดก็ดีคือกันได้นี่เสาไผ่พี่น้อง หมูหัวขาบกำลังแตกกออย่าเฮาไปเบิ่งปีกปลาพี่น้องญาติไผ่ใหม่ ปลูกกระปุกล่ะ เพิ่นปลูกเขาจึงคายเติมเพิ่นว่า กับปลาใหม่พี่น้อง
งานงานมันบ่แล้ว เดี๋ยวอันตัวมันอันนี้บอกปลูกตัวมันอันนี้เลยบ่า
มันขนาดเลยปลา ยามเดือนสี่เดือนห้าขุดกินได้ น้าสาวเผื่อจักสิไปไสพี่น้องบอก อ่าลูกเพิ่นอัดตู้อัดต่างเพิ่นสิไปเลย ไปหาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เอฟ ซี เบิ่งอะไรจ้า
ไปหาปูหาหอยบ่ของเรา
สงสัยนี่ เพิ่นสิไปหาปูหาหอยบ่
เออ
<laughs> ให้ปุ้งก็สำรวจบนเครื่องปลูกของพังเพิ่นพี่น้องในมืออื้อหาไปปลูกเด้อพี่น้องเพิ่นหว่านไปแล้วมันเกิดเอง
เกิดแล้วก็บ่ลกแล้วกินไปก่อนได้
กล้วยเพิ่นออกปีแล้วเพิ่นข่าก็แตกกอหลายเด้อพี่น้อง ปลาเฮาก็สุกแล้วเด้อจ้าบัดนี้ก็สิมาป่นปลาเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เฮาก็สิมา ตำหมักเผ็ดแล้วก็กระเทียมผักบัวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เฮาใบปลาแล้วเด้อพี่น้องใบแล้วเฮาก็ใส่โคกนี่ ตำพี่น้อง วันนี้อ้นก็สิมาใส่แป้งนัวเด้อจ้ะพี่น้อง ใส่แป้งนัวลงไป
คนแห้งเลย
ป่นแห้ง ป่นแห้งก็ใส่แป้งนัวแล้วอ่ะ
อืม
<laughs> ป่นแห้ง
โคกอันนี้คือสิแตกทางบ่แตกเนาะ
ไป อืม
ด้นแล้วได้มันก็ได้
แต่บ้านเศร้าหมดแล้ว
เออ
มูนแล้วเบิ้นี่คัดเสียเว้าแล้ว
แต่หอบอพยพกูแล้ว
อพยพไปอพยพมา
บัดซื้อ ตอนมาอยู่ของเขาเขาแป้งใหม่ๆซื้อโคกอันนี้
ตำตำตำให้มันแหลกตำให้มันมุนนะจ้า
คันถ่ายคลิปพาแต่อพยพอยู่แต่ไทยจักสิบาทจังไหน
บุติลิกสิทธิ์ติประแดกไม่พี่ลำพร
บ่บ่ติดดอก แล้วให้อยากโฆษณา
ใส่ปลาแดกไม้พี่ลำพรลงไปเด้อพี่น้องแซ่บว่าโอนว่าแซ่บ
แห้งกระเต็กอพยพอยู่แต่ไทยนะโอ้เต็มรถอันยังก็เอื้อยเช้าแม่มนะ มีลุง จักแม่นี่ยังก็ลุงพลังมาสองแม่ลูก หอบตั้งแต่ประเทศไทย มาเวิร์นประเทศลาวอีกเลยก็ได้
หลังจากนั้นแล้วเขาก็ซอยผักหอมใส่เด้อจ้าบัดนี้
มีผัวมีเมียก็ได้สองสลึง
ใส่พี่น้อง ใส่ผักหอมลงไป
เรา แจกทองแจกทอง
ตำตำ ใส่ผักหอมนะคือว่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อป่นปลาดุกป่นแห้ง แล้วแล้ววันนี้เราก็สิไปลวกผักต่อเด้อจ้า นี่อ้นก็สิมาลวกผักต่อเด้อจ้า ลวกกะหล่ำ กะหล่ำสุกก่อนพี่น้องเราก็เอาผักบุ้งลง ลวกผักกันแล้วเด้อจ้าพี่น้อง นี่ก็คือป่นเด้อพี่น้องเด้อป่นปลาดุกเด้อพี่น้อง นี่ก็เสร็จแล้วแล้วเลยเด้อจ้า นี่อ้นก็สิมา เฮ็ดซุปหน่อไม้ต่อเด้อพี่น้องเด้อนี่กำลัง อุพี่น้องอุใส่น้ำยานางเด้ออ้นสิใส่ใบมะกรูดสูตรของอ้นใหญ่เองพี่น้องแล้วก็หัวจิงไคร้ลงไป อ้นก็สิมาใส่แป้งนัวเด้อจ้าบัดนี้ หลังจากใส่อันหัวจิงไคร้ใบมะกรูดลงไปก็มาใส่ผงนัว สิมาใส่ปลาแดกเด้อจ้า ใส่ผงนัว กับหัวจิงไคร้เด้อพี่น้องนี่ ที่อ้นใส่ ใบมะกรูด แป้งนัวลงไปแล้วอะ ปลาแดกบัดนี้พี่น้อง ใส่ปลาแดกลงไป อ๋อจนน้ำยานางแห้งหมดแล้วพี่น้อง แล้วเขาก็อ๋อปะไว้กัน รอให้น้ำยานาง แห้ง ออกปะไว้บัดนี้แล้วพี่น้อง มันจะรอน้ำยานางเขาแห้ง นี่ก็คือหมักแตงกับหมักเขือเด้อจ้าพี่น้องกินกับ ป่นปลาดุก ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้เฮากับพดคักอะไรพี่น้องเลย รอให้มันแห้งก่อนเอาไปซุป นี่อ้นกะ อ้อแห้งแล้วเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็สิมาซุปพี่น้องซุปก็บ่มีหยัง ใส่ข้าวคั่วเผ็ดคือเก่า ใส่บองเผ็ดผงวะบ่ได้ใส่เลยเนาะ ลืมพี่น้องใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่ว ผักหอม
มันคือสีบอกคือกันเลย
ใส่กระขวดผักหอมลงไปเฮาก็ขลน
เออ
เพราะว่าตอนเฮาอ้อนะเฮาได้ใส่ปลาแดกไปแล้วใส่ปลาแดกกับอ่า
เอาไปเก็บต้นมันคืออันนี้เลยจ้ะ
ผงนัวพี่น้องผงมหัศจรรย์
เคยไปเอา
แล้วเราจะใส่โอนใหญ่ซีมว่าจางหรือเค็ม
ลงช่วยก่อนเลย
แล้วเราจะจ้าบาดนี้สุปหน่อไม้พยากะนำมาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเราจะจ้าสุปหน่อไม้ค่ะพี่น้อง สุปหน่อไม้ เราก็มาทอดไข่น้องลุงต่อเด้อจ้าหลังจากเสร็จสุปหน่อไม้แล้วพี่น้อง ทอดไข่ให้หลานสาว
มาแต่บ้าน ป้าป้าเลย
นี่ ทอดไข่ดาวน้องลุงก็แล้วเด้อจ้าพี่น้อง
ป้าไม่หนามันไม่ถึงของโอน
นี่ก็แล้วเลยเด้อจ้าพี่น้อง มะแตงมะเขือ
มันจะไปซื้อแนวทาตา
ป่นปลาดุกพี่น้องแล้วแล้ว
โทษน้องก่อน
แล้วก็ซุปหน่อไม้ ก็ลวกผักบุ้งลวกผักกะหล่ำแล้วก็ทอดไข่ดาวน้องลุงพี่น้องแล้วแล้ว
น่าจะได้
แล้วแล้วเด้อพะยากก็นำมาเด้อจ้า
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเสริมช่วยเขากล้องกันเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชม โอนมาใส่จ้าบ๊ายบาย
ลาไปก่อนจ้า
เมื่อเครื่องแต่งพอกระแป้งกับหนึ่งชอเค้กคิวกับลิปสติก